ในเมื่อหัวใจเธอยังเป็นสีแดง ชีวิตเธอไม่ต้องการสีสัน ก็มา ให้ความเราใจเริ่มจากเธอและฉันแค่ สวัสดีชาวเชียงใหม่ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ leolemix Concert
สวัสดีทุกคนครับ
แม่ วันนี้รู้สึกเป็นเจ้าบ้านพี่ ผมเป็นคนเชียงใหม่ ใครเป็นคนเมืองบ้างครับผม อันแน่อันแน่แน่แนะมาเลยแนะมาเลยแนะไปกันบ้างครับ
ผมอู้มาได้ครับผมอู้และเจ็บแอล กลัวมันจะ
พี่เป็นเจ้าบ้านนะครับวันนี้
ตอนแรก
ครับครับใช่
อ่ะพี่ผมเป็นเจ้าโลกครับผม
ใหญ่กว่ากูอีก เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่รวมมันมาถึงห้าค่าย หลายศิลปินเหลือเกินนะครับขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับพวกเราวงมาจาก Spicy Disc ครับผม
ค่ะก็ไหนๆพี่ๆเขาแนะนำตัวกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอิงวรันธรจาก Box Music นะคะ ก็เป็นศิลปินเรียกว่า น้องใหม่นะคะที่สุดในบรรดาทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า leolemix ของเราเนี่ยมีทั้งศิลปินใหม่นะคะ แล้วก็ศิลปินเก่าๆนะคะ
ไอ้เหี้ยกลับดีวะ งอนแล้ว เก่าอะไรน้องอิง
อืม
ปีนี้เข้าปีที่สิบเจ็ดเองนะครับ รู้จักวงซิลกันบ้างไหมฮะทุกที
ใครๆก็รู้จักกันหมดนะพี่
อืม
พ่อแม่ผมยังทันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังกันแต่ตอนเด็กๆโอเคครับผมเป็กซิลนะครับจาก
นี่มึงชมจริงไหมเนี่ย
Music Move นะครับ เด็กที่สุดในที่นี้แล้วนะฮะ
แล้วก็ผมนะฮะ ตัวเล็กที่สุดนะครับแต่เล็กแค่ตัวนะครับ นะโพลีแคทครับจากค่ายสมาร์ท
และนี่คือพี่นักไม่เล็กนะครับผม
แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้ อู้กำเมืองกับบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ตะกี้พี่ว่าอะไรนะ
อู้กำเมืองกับบ่ได้
โอ้โห
ผมเยอะ
พูดชัดกว่ากูอีก
แต่เมื่อเช้าผมกินไส้อั่วไปแล้ว ล้ำกันนาน
เล่ากันนะ
แค่นี้แหละครับ
ครับผม
ครับแนะนำตัวสิงโตนำโชคจากวัดดักครับพี่
ตาเราแล้วตาเราแล้ว
เหลือใคร
ครับพวกเราใช่ไหม
ครับผม
ตาเราแล้วพี่
ก็พวกเรานะครับผม เป็นวงดนตรีน้องใหม่เหมือนกัน
ครับผม
พวกเราครับผมส่งเสียงกรี๊ดดังๆพวกเรา Room thirty-nine ครับผมจาก Love Is Entertainment ครับ ขอบคุณครับ
มันรวมมันเยอะขนาดนี้
ครับ
แน่นอนว่าต้องมันกว่าแน่นอน ใครพร้อมมาเจอคอนเสิร์ตมาแล้วบ้างส่งเสียงดังหน่อยเลย ยังไม่พอยังไม่พอส่งเสียงดังอีกทีแล้ว โอเคโอเคโอเคถ้าพร้อมแล้ววันนี้เราขออนุญาตเริ่มต้นคอนเสิร์ตด้วยความมันก่อนเลยแล้วกันนะครับส่งเสียงดังกับเพื่อนๆของเราตรงนี้ก่อนนะฮะ
ส่งเสียงกรี๊ดให้วงมาครับ
เอาละเอาละเอาเราคืนนี้ยาวทั้งคืนแน่นอน เอาละวันนี้เราในฐานะ host ขออนุญาตเริ่มต้นเปิดเวทีก่อนแล้วกันนะครับ วัยรุ่นส่งเสียงดังๆหนึ่งที